จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครอบครัวสมิธถูกตามล่าจากหมึกเอเลี่ยนที่ต้องการจะสังหารพวกเขาทั้งหมดด้วยเหตุผลบางอย่างที่พวกเขาก็ไม่รู้แต่ดันต้องไปเจอกับครอบครัวสมิธที่หน้าตาเหมือนตัวเองเป๊ะซะงั้นนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วมันจะจบยังไงไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Morty ซีซั่นที่ห้า อี พี ที่สองครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยาก donate ก็ทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว เตรียมสมองไว้ให้ดีๆนะครับ เพราะตอนนี้มันซับซ้อนมากๆ ถ้าใครพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่โต๊ะกินข้าวเหมือนยังเคย แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ แขกไม่ได้รับเชิญอย่างเจ้าหมึกต่างดาว ที่อยู่ๆก็โหนตัวลงมายิงครอบครัวสมิธเรียบ เรียบแบบตายยกครัวเลยแหละครับ แล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านครอบครัวสมิธอีกครั้ง ขณะที่ทุกคนกำลังเล่นสนุกกับเจ้าตัวเหลืองที่อยากเป็นเหยื่อตลอดเวลาอยู่ นาฬิกาของริกก็แจ้งเตือนว่ามีคนเพิ่งฆ่าครอบครัวหลอกของพวกเราไป ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องรีบหนี ปล่อยตัวเหลืองหน้าโง่ไว้ที่นี่แหละ แล้วทุกคนก็รีบขึ้นรถออกมาจากบ้านแบบด่วนจีทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าครอบครัวหลอกมันคืออะไร ซึ่งระหว่างทางริกก็อธิบายว่าหลังจากสู้กับเบสอวกาศและสหพันธ์กาแล็กซี่ในตอนจบของซีซั่นที่สี่ทำให้เขารู้ว่ามีศัตรูอีกมากมายที่หมายหัวครอบครัวของเขาอยู่ ก็เลยสร้างครอบครัวหลอกหรือ Decoy Family มาเป็นตัวล่อหย่อนไว้ทั่วๆประเทศศัตรูจะได้ไม่รู้ว่าครอบครัวไหนคือครอบครัวสมิธตัวจริง แต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรเพิ่ม พวกเขาก็ถูกยานของมือต่างดาวยิงสเละดูเหมือนนี่ก็จะเป็นครอบครัวหลอกเช่นกัน แต่กลับมาที่โรงแรมหรูครอบครัวสมิธกำลังพักร้อนก็อย่างชื่นมื่น แล้วนาฬิกาของริกก็ดังขึ้นอีกครั้ง ให้ตายสิ มีคนฆ่าครอบครัวหลอกของเรา แล้วก็บอกให้ทุกคนทำใจเถอะ เพราะการเป็นตัวหลอกก็แบบนี้แหละ พูดไม่ทันขาดคำ ระเบิดจากพวกเมืองต่างดาวก็เก็บครอบครัวหลอกนี้ไปสักเกลี้ยงอีกรอบ แล้วนาฬิกาของริกก็ดังขึ้นอีกครั้ง และตามนั้นเลยครับ นี่มันก็แค่ครอบครัวหลอกที่เราโดนเก็บไปตามระเบียบเหมือนเคย จนมาถึงครอบครัวสมิธครอบครัวนี้ที่ดูแตกต่างออกไป เพราะริกคนนี้ได้สร้างครอบครัวหลอกของตัวเองเอาไว้อีกทีนึง เอ๊ะ หรือว่าครอบครัวนี้จะเป็นตัวจริงกันแน่นะ แต่ทว่าอยู่ๆซัมเมอร์ก็ดันสงสัยขึ้นมาซะงั้นว่าตัวเองจะเป็นตัวหลอกหรือเปล่า ริกเลยให้มอร์ตี้เช็คดูในแก้มก้นซ้ายของเขาหน่อยว่ามีบาร์โค้ดบอกไหม แต่พอมอร์ตี้มันดูปุ๊บปรากฏว่าเป็น ตดครับ ใช่ ตดนั่นแหละครับ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอก แล้วริกก็ด่าทุกคนบนโต๊ะกินข้าวว่าไอ้พวกโง่เอ้ย นี่แกคิดว่าพวกเราเป็นตัวหลอกเหรอ พวกเราอะตัวจริงโว้ยแล้วริกก็วางแผนให้ทุกคนหนีไปอยู่กับครอบครัวหลอกที่ริกเป็นคนสร้างเพื่อรอตลบหลังเจ้าพวกหมึกโง่ตอนมันโผล่มากำจัดครอบครัวหลอกของเขา และพอมาถึงที่นี่ริกก็โชว์ให้ดูว่าเขาสามารถควบคุมครอบครัวหลอกนี้ได้จริงๆโดยการใช้รหัสผ่านปิดระบบแล้วก็เตรียมตัวรอรับมือกับพวกหมึกแต่ทว่ามอร์ตี้ได้ไปเจอของดีเข้าให้เมื่อเขาพบว่าครอบครัวหลอกนี้ก็กำลังสร้างครอบครัวหลอกของตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน เวละชิบหายแล้ว เรื่องที่น่ากังวลไม่น่าจะใช่เจ้าหมึกแล้วล่ะริกเลยพาทุกคนขึ้นรถเพื่อมุ่งหน้าไปหาครอบครัวหลอกที่ครอบครัวเมื่อกี้สร้างขึ้นแล้วจัดการปิดโปรแกรมทั้งหมดซะก็สิ้นเรื่องแล้วแต่สิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมครอบครัวหลอกมันถึงต้องสร้างครอบครัวหลอกของตัวเองด้วยวะเนี่ยแล้วทุกคนก็มาถึงที่บ้านครอบครัวหลอกพอดีเห็นเป็นเจอรี่กำลังไถหญ้าอยู่หน้าบ้านริกเลยลองใช้รหัสผ่านปิดระบบแต่ทว่า มันไม่ได้ผลแฮะ เพราะมันไม่ใช่ตัวหลอกที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นนั่นเอง และพอเข้ามาในบ้านริกก็ลองใช้รหัสปิดระบบกับริกอีกคน มันก็ไม่ได้ผลเหมือนกัน แถมริกคนนี้ยังรู้เรื่องตัวหลอกอีกด้วย ทั้งคู่ก็เลยงงว่าทำไมริกทั้งคู่เนี่ยถึงรู้ว่าตัวเองเป็นตัวหลอกได้นะ แต่ระหว่างนั้นเองอยู่ๆก็มีครอบครัวสมิธอีกครอบครัวหนึ่งกำลังจะเดินเข้ามาซะงั้น แล้วก็ปิดระบบของครอบครัวหลอกที่นี่ เวรแล้วไอ้หมอนี่มันเป็นคนสร้างครอบครัวหลอกครอบครัวนี้นี่หว่า พวกเราซ่อนเร็วครอบครัวสมิธของเราเลยรีบหาที่ซ่อนกันวุ่น และแอบมองครอบครัวสมิธนี้แบบห่างๆ ริกอธิบายให้เบสฟังว่าไอ้พวกเนี้ยมันคิดว่ามันเป็นตัวจริง เพราะงั้นเราต้องไล่ฆ่าพวกมันก่อนที่มันจะรู้ตัว เพราะเราเนี่ยคือตัวจริง แล้วครอบครัวสมิธล่าสุดที่เดินเข้ามา ก็ไปเจออีกทีนึงว่าไอ้ครอบครัวหลอกเนี่ยมันกำลังสร้างครอบครัวหลอกของมันเช่นกันทำให้ริกคนนี้เริ่มระแวงแล้วให้ไปค้นตู้เสื้อผ้าทันที จนพบกับริกของเราทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างครอบครัวสมิธขึ้น ริกทั้งสองฝ่ายต่างเข้าใจว่าตัวเองคือตัวจริง และเปิดฉากประจันหน้ากันเพื่อแย่งตำแหน่งครอบครัวตัวจริง แต่ยังไม่ทันได้ลงไม้ลงมือ เปลวเพลิงจากนอกบ้านก็แผดเผาพวกเขาเสียเรียบ และใช่ครับ มันเป็นฝีมือของริกจากอีกครอบครัวหนึ่ง และนั่นหมายความว่าไอ้ข้างในบ้านเนี่ยเป็นครอบครัวหลอกมาตลอดนั่นเอง ครอบครัวสมิธนอกบ้านต่างงงว่าเฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ทำไมเราถึงเห็นครอบครัวสมิธเต็มไปหมดเลย ริกก็เลยใช้ไวท์บอร์ดอธิบายเรื่องราวทั้งหมดของตอนนี้ให้พวกเขา รวมถึงเราคนดูได้เข้าใจด้วยว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับ คือเรื่องมันเริ่มจากตอนที่พวกหมึกเนี่ยมันไล่ฆ่าพวกตัวหลอก จนตัวหลอกที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นตัวหลอกไปเช็คตัวหลอกอีกที แล้วพบว่าพวกนั้นก็สร้างตัวหลอกของตัวเองขึ้นมาเช่นกัน พวกตัวหลอกพวกนี้ก็เลยเริ่มตามหาตัวหลอกตัวอื่นๆจนพบตัวหลอกอื่นๆอีกเพียบทำให้พวกตัวหลอกเริ่มรู้ว่าตัวเองเป็นพวกตัวหลอกเหมือนกัน และก็ตามไล่ฆ่าตัวหลอกตัวอื่นนั่นเอง และเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับ และณบัดนี้ลูปของสงครามตัวหลอกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เพราะงั้นแผนของเราคือเราต้องกำจัดไอ้พวกตัวเริ่มลูปสงครามตัวหลอกนั่น ก็คือเจ้าพวกหมึกนั่นเอง แต่แผนของริกอ่ะมันอาจจะดูบ้าบอไปหน่อยนะ ซึ่งแผนนั้นก็คือ ริกให้ครอบครัวใส่ชุดปลาหมึกเพื่อปลอมตัว และดูมันจะเข้าท่าซะด้วยแฮะ เพราะพวกหมึกที่มาใกล้ๆอ่ะมันไม่เอะใจเฉยเลย เปิดโอกาสให้ริกยิงยานนั้นร่วงในที่สุด และระหว่างเก็บกู้ซากศพ ริกให้ทุกคนพยายามหาจุดอ่อนหรือไอเทมของมันมาให้ได้เยอะที่สุด แต่ทว่าสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือไอ้พวกหมึกพวกเนี้ยมันดันเป็นครอบครัวตัวหลอกซะงั้น ก็จะโดนหมึกเจอรี่ทิ้งระเบิดใส่จนตายยกครัวไปอีกราย แล้วสุดท้ายเรื่องก็เฉลยว่าหมึกเอเลี่ยนที่เห็นตั้งแต่ต้นน่ะก็เป็นหนึ่งในครอบครัวตัวหลอกเหมือนกัน เพียงแต่พวกเนี้ยมันรู้ตัวเร็วที่สุดทำให้คิดได้เร็วกว่าว่าต้องรีบฆ่าตัวหลอกให้ครบก่อน เพื่อยืนยันว่าตัวเองเป็นตัวจริงนั่นเอง แล้วภาพก็รันแบบ non-stop ให้เราได้เห็นครอบครัวหลอกมากมาย ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว รวมถึงพวกรู้ตัวเร็วจนกลายเป็นบ้า และไล่จับพวกตัวหลอกมาชำแหละหนัง อย่างริกเลเทอร์เฟสอีกด้วย แต่พวกครอบครัวตัวหลอกที่รู้ความจริงบางส่วน ก็ถูกช่วยเหลือโดยเหล่าครอบครัวสมิธร่างไม้ที่ทำหน้าที่ตามหาครอบครัวสมิธที่ไร้หนทางมารวมตัวกัน เพื่อต่อต้านเหล่าหมึกโหดร้าย หรือก็คือพวกครอบครัวสมิธหัวรุนแรงที่ตามล่าครอบครัวตัวหลอกอยู่นั่นเองทว่าสถานที่หลบภัยที่รวมตัวเหล่าตัวหลอกไว้ก็พังลงง่ายๆ หลังจากพวกหมึกมาบุก และก็ตายยกครัวเหมือนเดิมเพราะเจอรี่ร่างไม้อะมันปิดประตูอุโมงค์ลับไว้หนีคนเดียวเพราะตัวเองกลัวมากๆจนคนอื่นตายเรียบหมดเลยเหลือแค่ตัวเองคนเดียวเออเชื่อแหละไม่ว่าร่างไหนไอ้เจอรี่มันก็คือเจอรี่แหละนะ จนสุดท้ายเรื่องราวมันก็มาบรรจบตรงที่ครอบครัวสมิธครอบครัวหนึ่งที่ตัดสินใจจะทำอะไรสุดโต่งเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาเน่ะเป็นตัวจริงมาเสมอ และทางเลือกมีแค่ทางเดียวเท่านั้น คือการประกาศไปทั่วโลกว่าไอ้พวกตัวปลอมหน้าโง่แกคงตามหาฉันอยู่ละสิแต่ฉันน่ะคือตัวจริงโว้ยและตอนนี้ทางเดียวที่จะพิสูจน์ว่าฉันเป็นตัวจริงก็คือการฆ่าพวกแกแม่งให้หมดไงล่ะคำประกาศของริกเปิดเป็นการส่งสารถึงเหล่าตัวหลอกให้มารวมตัวกันที่บ้านของเขาที่ป้องกันด้วย barrier อย่างแน่นหนาจนสถานที่นี้กลายเป็นพื้นที่สงครามตัวหลอกของครอบครัวสมิธที่โคตรจะวุ่นวาย ริก มอร์ตี้ เบธ เจอรี่ และซัมเมอร์มากมายต่างตายลงที่ตรงนี้ และเมื่อสบโอกาสที่จำนวนตัวหลอกลดลงแล้ว พวกเขาก็เปิด barrier แล้วไล่เก็บพวกที่เหลือทันที ก่อนภาพจะตัดมาบนภูเขาอันห่างไกล ริกกับเบธในชุดมาสคอตน่ารักกำลังเฝ้าดูหายนะอยู่ พลางบอกรักกันตามภาษาพ่อลูก ก่อนโฮโลแกรมที่ตรงนั้นจะหายไป เป็นสัญญาณว่าสงครามนั้นใกล้จะจบลงเต็มทีแล้ว แล้วพวกเขาจะเป็นพวกสุดท้ายที่เหลือรอด รอดเพราะอะไรเนี่ยเหรอ เพราะสองคนนี้มันรู้มาก เอาชุดมาสคอตน่ารักมาใส่ยังไงล่ะ เวลาพวกหมึกมาเจอพอเห็นว่าน่ารักเกินมันก็เลยไม่กล้าฆ่าไง แผนดูจะใช้ได้แฮะแล้วริกก็สั่งให้ทุกคนที่เหลือถอดชุดเตรียมขับไปในพื้นที่นั้นเพื่อสังเกตการแต่ทว่าเขากลับพบครอบครัวสมิธที่เป็นคนประกาศสงครามออกไปเหลือรอดอยู่ก็เลยลงไปจัดการให้จบๆครอบครัวตัวหลอกชุดสุดท้ายต่างกำจัดอีกฝ่ายลงจนสำเร็จในที่สุดก็เหลือเพียงแค่ริก มอร์ตี้ ซัมเมอร์ เจอรี่ และเบธเพียงอย่างละคนเท่านั้นแต่ก่อนจะดีใจว่าพวกเขาเป็นตัวจริงได้แล้วครอบครัวสมิธก็โดนปืนเลเซอร์ปริศนายิงทะลุร่างกายจนตายเกลี้ยงยกเว้นริกที่กำลังบาดเจ็บสาหัสและตัวละครลับที่เป็นคนลงมือก็โผล่มาให้เราเห็นมันคือเจ้าตัวเหลืองที่อยากเป็นเหยื่อตลอดเวลาเมื่อตอนต้นนั่นเองมันแค้นที่ครอบครัวสมิธไม่ยอมเล่นกับมันแถมยังทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวอีกมันก็เลยตามโฮโลแกรมที่ริกประกาศไว้เพื่อกลายมาเป็นผู้ล่าซะเองและเป้าหมายเดียวก็คือครอบครัวสมิธจะต้องตายเรียบเท่านั้นก่อนภาพจะตัดมาบนอวกาศครอบครัวสมิธพร้อมกับสเปซเบสกำลังพูดคุยถึงการผจญภัยข้ามอวกาศกันอยู่อย่างเมามันแต่ทว่าเสียงเตือนจากยานก็ดังขึ้นเวละดูเหมือนจะมีคนฆ่าครอบครัวหลอกของเราแฮะแล้ว อี พี นี้ก็จบลงแบบนี้เนี่ยแหละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ อี พี นี้โคตรจะงงเลยใช่ไหมครับแต่สำหรับใครที่งงนะครับเราขอสรุปง่ายๆก็คือหลังจากที่ริกรู้สึกผิดกับตัวเองในตอนที่สร้างร่างโคลนให้กับเบธเนี่ยเขาก็รู้ตัวแล้วว่าครอบครัวสมิธจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปทั้งจากศัตรูเอ่ยทั้งจากสหพันธ์กาแล็กซี่เอ่ยริกเลยสร้างครอบครัวตัวหลอกขึ้นมาเพื่อเป็นเหยื่อล่อไม่ให้ครอบครัวตัวเองต้องโดนหมายหัวและตั้งแจ้งเตือนไว้เวลาครอบครัวตัวหลอกตายเขาจะได้รู้ตัวและชิงหนีก่อนทันทีนั่นเองแต่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือตัวหลอกที่ถูกสร้างขึ้นน่ะมันด้านมีความรู้สึกนึกคิดและสงสัยว่าตัวเองจะเป็นตัวหลอกก็เลยสร้างครอบครัวตัวหลอกของตัวเองขึ้นมาทำให้ครอบครัวสมิธที่คิดว่าตัวเองเป็นตัวจริงต้องไล่ฆ่าตัวหลอกให้หมดเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวจริงแต่สุดท้ายท้ายสุดก็มารู้อีกทีว่าไอ้พวกหมึกมันก็เป็นพวกครอบครัวตัวหลอกที่รู้เรื่องมาก่อนพวกเขาและพยายามจะฆ่าตัวหลอกอีกทีนั่นเองจนเรื่องราวกลายเป็นลูปสงครามตัวหลอกที่ทุกคนจะลุกขึ้นมากำจัดครอบครัวสมิธให้เกลี้ยงไม่จบไม่สิ้นเพื่อให้ตัวเองได้กลายเป็นตัวจริงนั่นเองและเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแบบงงๆโดยที่ริกตัวจริงเองมันก็ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าไอ้ครอบครัวตัวหลอกที่แกสร้างเนี่ยมันก่อเป็นสงครามตัวหลอกกันใหญ่โตแล้วและ อี พี นี้มันก็จบลงแบบ what the แบบนี้แหละครับ เอาเป็นว่าใครไม่เข้าใจนะ ก็ลืมๆมันไปเถอะครับ เพราะครอบครัวตัวหลักอ่ะมันอยู่นอกอวกาศตลอดทั้งตอนนั่นเอง เฮ้ย บอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆนะครับ กับไอ้ตาริกเนี่ย และก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ หรือแค่กดไลค์ให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับ และอย่าลืม TikTok กับ ไอ จี ของเราด้วยนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ